สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ พบกับอาจารย์เล็กอีกครั้งค่ะ ครั้งนี้จะเป็นตอนจบของบทกวี The Hill We Climb ของ Amanda Gorman ค่ะ หลังจากที่บทกวีได้พูดถึงความหวัง ความเชื่อมั่นในอนาคตว่าจะดีขึ้น และการที่ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม สิ่งนั้นๆไม่ใช่เกิดขึ้นอย่างไม่มีที่มาที่ไป แต่เป็นการเชื่อมโยงจากอดีตสู่อนาคต เรามาดูบรรทัดต่อไปเลยค่ะ บรรทัดต่อไปมีเนื้อความว่า This is the era of just redemption we fear at its inception. กวีเน้นย้ำค่ะว่ายุคนี้เป็นยุคที่ต้องเรียกความยุติธรรมกลับคืนมา ในอดีตที่ผ่านมา เราแค่กลัวการเริ่มต้นค่ะคำว่า just ในที่นี้นะคะ หมายถึง justice หรือความยุติธรรม ส่วนคำว่า redemption แปลว่า การเรียกคืน การกู้คืนค่ะ ส่วน inception แปลว่าจุดเริ่มต้น We did not feel prepared to be the heirs of such a terrifying hour, but within it we found the power to author a new chapter. ที่ผ่านมาเราไม่ได้เตรียมตัวที่จะเป็นทายาทของช่วงเวลาอันน่าสะพรึงกลัว แต่ในความกลัวนี้ค่ะ เราค้นพบอำนาจที่จะเขียนบทใหม่ของอเมริกาขึ้นมาได้ ตรงนี้อาจมีการอ้างถึงเหตุการณ์ที่มีผู้สนับสนุน อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บุกเข้าไปในทำเนียบขาวหลังจากที่ทรัมป์แพ้การเลือกตั้งค่ะ และอยู่ในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้าที่จะมีพิธีสาบานตนของประธานาธิบดีโจไบเดน To offer hope and laughter to ourselves บทใหม่ของอเมริกานี้จะเป็นไปเพื่อให้ความหวังและเสียงหัวเราะแก่อเมริกันชนเองค่ะ ไม่ได้เป็นไปเพื่อใคร So why once we asked, how could we possibly prevail over catastrophe? Now we assert, how could catastrophe possibly prevail over us? ตรงนี้นะคะจะเป็นการเล่นภาษาที่เปลี่ยนประธานของประโยคคำถามค่ะ ระหว่างคำว่า we หรือว่าอเมริกันชนนะคะ กับ catastrophe หรือความหายนะ โดยที่คำกริยาหลักค่ะ คือคำว่า prevail ซึ่งแปลว่ามีชัยชนะ ความหมายก็คือว่าเราจะชนะหายนะในครั้งนี้ได้อย่างไรนะคะ หรือว่าเราจะปล่อยให้หายนะเนี่ยชนะชาวอเมริกันได้ค่ะ We will not march back to what was but move to what shall be. บทกวียืนยันค่ะว่าจะไม่กลับไปที่จุดเดิม แต่จะก้าวไปข้างหน้า A country that is bruised but whole, benevolent but bold, fierce and free. แม้ว่าประเทศนะคะจะบอบช้ำ แต่ก็ยังไม่แตกสลายค่ะ ยังมีความเอื้อเฟื้อ ความดีงาม ความกล้าหาญ พลังและความเป็นอิสระอยู่ We will not be turned around or interrupted by intimidation, because we know our inaction and inertia will be the inheritance of the next generation. Our blunders become the burdens. บทกวีใน ช่วงนี้นะคะได้กล่าวว่าเราจะไม่ย้อนกลับหรือว่าโดนสกัดกั้นนะคะโดยการถูกข่มขู่ เพราะว่าเราเนี่ยรู้ดีว่าถ้าไม่ทำอะไรนะคะ ความเฉยชาเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกส่งต่อไปยังรุ่นต่อไป ความผิดพลาดเนี่ยก็จะกลายเป็นภาระให้กับคนรุ่นหลังค่ะ ในส่วนของบทนี้นะคะหรือว่า stanza นี้เนี่ยเราก็จะเห็นการเล่นเสียงนะคะที่พยางค์แรกของคำจะเรียกได้ว่าเป็นเทคนิคการใช้ alliteration ก็ได้นะคะ ก็คือว่าจะมีการใช้พยางค์ที่ซ้ำกันในคำที่อาจจะเป็น keyword นะคะของตัวลายนั้นๆ หรือว่า stanza นั้นๆ อย่างเช่น อันนี้เนี่ยก็จะมีการใช้คำว่า in นะคะใน inaction inertia inheritance แล้วก็มีเสียง b หรือว่าตัว b เนี่ยในคำว่า blunders แล้วก็ burdens ค่ะในส่วนถัดมาของบทกวีค่ะ But one thing is certain, if we merge mercy with might and might with right, then love becomes our legacy and change our children's birthright. บทกวีนะคะก็ได้กล่าวว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะมีสิ่งหนึ่งที่ certain หรือว่าแน่นอนก็คือ ถ้าเราเนี่ยได้รวมความเมตตานะคะความเอื้อเฟื้อเนี่ยเข้ากับพลังแล้วความถูกต้อง ความรักที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นตำนาน แล้วก็จะเปลี่ยนสิทธิที่เราเนี่ยอเมริกันชนเนี่ยได้รับตั้งแต่กำเนิดนะคะในคนรุ่นถัดๆไป ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการเล่นคำอย่างเช่นคำว่า might กับคำว่า right might ก็คือแปลว่ากำลัง right ก็คือสิทธิ So let us leave behind a country better than the one we were left with. ดังนั้นจะเป็นการดีกว่าที่เราจะจากประเทศนี้ไปหรือเหมือนกับจากโลกนี้ไปนะคะด้วยการทำให้ประเทศนี้เนี่ยดีขึ้นกว่าตอนที่ได้ชาวอเมริกันชนเนี่ยได้รับมาค่ะ Every breath from my bronze pounded chest, we will raise the wounded world into a wondrous one. We will rise from the gold-rimmed hills of the West. We will rise from the windswept northeast, where our forefathers first realized revolution. We will rise from the lake-rimmed cities of the Midwestern states. We will rise from the sun-baked South. จากใจของกวีนะคะว่าเราเนี่ยจะเปลี่ยนโลกที่มีบาดแผลนี้นะคะให้เป็นโลกที่มหัศจรรย์ในทุกทิศทุกทาง ในทุกสถานที่ของสหรัฐอเมริกา เหมือนกับที่ผู้ก่อสร้างประเทศในอดีตนะคะได้ลุกขึ้นมาทำเราจะเห็นว่ากวีเนี่ยจะใช้คำว่า rise ซึ่งแปลว่าลุกขึ้น หรือว่าก่อขึ้นเนี่ยซ้ำๆในหลายบรรทัดนะคะ เพื่อเป็นการเน้นย้ำแล้วก็เหมือนกับเป็นการปลุกใจนะคะว่าให้ลุกขึ้นมาสร้างประเทศด้วยกัน We will rebuild, reconcile and recover ตรงนี้นะคะเหมือนเป็นพันธสัญญาว่าเราจะสร้างเราจะปรองดองแล้วก็จะพลิกฟื้นประเทศขึ้นมา And every known nook of our nation and every corner called our country, our people diverse and beautiful will emerge better and beautiful. ในทุกมุมของชาตินะคะ ประชาชนชาวอเมริกัน ผู้ซึ่งมีความหลากหลาย และความงดงามเนี่ยก็จะปรากฏขึ้น เราจะเห็นว่ากวีเนี่ยใช้คำว่า better กับ beautiful ในการบรรยายคนอเมริกัน คือความงามในทัศนะของกวีนะคะ ก็คือเป็นความงามที่มีความเป็นจริงอยู่ ไม่ใช่งามจนไม่มีที่ตำหนิ งามอย่างอุดมคติ แต่ว่าเป็นความงามของมนุษย์นะคะที่ได้ผ่านบาดแผลหรือว่าความทุกข์ยากในชีวิตมา When day comes, we step out of the shade, aflame and unafraid. The new dawn blooms as we free it. และเมื่อวันนั้นมาถึงนะคะ อเมริกันชนทั้งหลายเนี่ยก็จะออกมาจากเงามืด ไม่กลัวแล้วก็เต็มไปด้วยพลัง วันใหม่จะมาถึง เมื่ออเมริกันชนเองเนี่ยได้ปลดปล่อยให้ความหวังหรือว่าวันใหม่นั้นเนี่ยได้เกิดขึ้นค่ะ For there is always light if only we brave enough to see it, if only we brave enough to be it. บทกวีเนี่ยก็ลงท้ายด้วยการบอกว่ายังมีแสงสว่างอยู่เสมอ ถ้าเรากล้าหาญพอที่จะมองเห็นมัน แล้วก็กล้าหาญพอที่จะเป็นแสงสว่างอันนั้นนะคะ โดยสรุปบทกลอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการแสดงถึงพลังแล้วก็ความหวังนะคะของอเมริกา แต่ว่าสิ่งดีๆเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ ไม่ใช่ว่าอ้อนวอนหรือว่ารอนะคะ ก็มาจากการที่คนในสังคมเนี่ยต้องร่วมกันสร้างขึ้นมาค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์เล็กนะคะ ก็จะขอจบรายการเพียงเท่านี้ ท่านผู้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามรับฟังรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร ทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์เล็กก็จะขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ